คุณหมอครับมีคำถามไหมครับ
ครับ
ถามว่าหลังจากที่เรามีเสร็จกิจทางเพศสัมพันธ์แล้วเนี่ย ให้ฉี่ออกเนี่ยเป็นคำบอกที่ถูกต้องไหมครับ
อ่าก็มีคำเป็นคำกล่าวที่มีความเป็นจริงครับ
อืม อืมครับ
ใช่เพราะว่าตอนที่มีเพศสัมพันธ์นะครับก็จะเห็นว่ามีการเสียดสีใกล้ชิดกันนะที่ช่องคลอดที่รูฉี่อ่ะ
อืม
ทำให้ว่า อาจ ในมันอาจจะมีโดนหรือมีเชื้อ
ครับ
อยู่
อืมเพราะว่าท่อฉี่ของผู้หญิงจะสั้นเนาะ
ใช่แล้วอันที่สองก็คือท่อปัสสาวะของผู้หญิงอ่ะสั้นกว่าของผู้ชายด้วย
อ๋อ ครับ
การนอนและกั้นปัสสาวะเอาไว้อะโดยที่มีการเสียดสีแบบนี้ครับ
อืม ครับ
มันทำให้มีเชื้อสามารถเดินทางเข้าไปใน
อื ม
รูท่อปัสสาวะ แล้วก็ไปกระเพาะปัสสาวะได้ทีนี้การปัสสาวะออกก็คือการขับเชื้อออกไปนั่นเอง
อื ม อ๋อครับ
นอกจากการปัสสาวะทิ้งไปแล้วเราก็แนะนำให้มีการทำความสะอาดอวัยวะเพศภายนอก
ครับ
อย่างนุ่มนวล
เราทำวิดีโอไว้แล้วเดี๋ยวกลับไปดูข้างล่างได้
ใช่ครับมันก็จะช่วยทำให้ว่าเนี่ยถูกสุขอนามัยแล้วก็ทำให้ลดการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะได้ด้วยครับ
เนาะครับ ครับ